สวัสดีพี่ๆทุกท่านเด้อ วันนี้ก็อยู่กับพี่ไทยอุดรเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมื้อนี้ข่อยมาพ้อของแปลกก็ได้พาหมู่เจ้ามาเบิ่ง ตอนใต้น้ำไหม ตอนใต้น้ำ หมู่เจ้าบ่ตอนใต้น้ำ
อืม
นี่เด้ อันนี้คือตอนมัน
อืม
อันนี้คือน้ำอยู่ทั้งเทิงร่วมกันเป็นตอนใต้น้ำ
โอ้ย
เอาอีหลีเด้อเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
คิดไปได้เนาะ
อันนี้น้ำทั้งเทิงเห็นบ่เนี่ย
อืม
เป็นน้ำเด้อเนี่ย แต่ล่างก็นี่เป็นตอนร่วมกันเป็นตอนใต้น้ำอันนี้ข่อยบ่ผิดเด้อเนี่ยเพราะว่าข่อยถือต้องอยู่นี่
อืม
ตอนใต้น้ำ อีหลีของแท้
อืม
นี่อันนี้ก็คือกันอันนี้คือน้ำ น้ำเชื่อม ด้านล่างก็จะเป็น
ต่อนใต้น้ำ
ตอนตอนใต้น้ำ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นขนมหวานเนี่ย
อืม
อันนี้หลังจากทำสวนก็อยากกินของหวานๆก็เลย แวะมา มันคือขนมหวานร้านร้านนี้อร่อย
ใช่ ใช่แล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร
นี่นี่ก็ถั่วดำ
ไม่ใช่
ก็เอิ้นถั่วดำเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
นะ
นางนางกินถ้วยใหญ่แล้วนางเอาถ้วยนี้ให้ค่อยเนี่ยไม่เห็นปะ เห็นปะลำเอียงปะเนี่ยนางเอาถ้วยนี้ให้ค่อย
แต่เจ้าตักหลายครั้งเด้อ
นี่นางเอาถ้วยใหญ่เบิ้งถ้วยใส่กันด้วยเนี่ยเอาเนี่ย
แล้วค่อยก็ตักให้เด้
เบิ้งถ้วยใส่กัน
อืม
อืม
ก็ตักให้เด้
แล้วนางก็มีโค้กขวดหนึ่งแล้วก็มีขนมหวาน
อืม
อืม นี่นี่นี่อันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายคนละอันนี่
อืม
คนละอันอันนี้ก็กินด้วยกัน
อืม
ก็โอเคต้อนใส่น้ำของแขก แล้ววันนี้ก็จะไป <coughs> ทำสวนเป็นชาวสวน หลังจากช่วงเช้ารดน้ำต้นไม้มาก็ดูแลต้นไม้ปรับปรุงภูมิทัศน์ของร้านนั่นเอง เพราะอากาศมันแรงหน้าแรงแล้ว เราก็ต้อง <coughs> ดูแลกันหน่อยอ่ะดูดูตักเบิ้งถั่วดำนั่นเนี่ย
อันเนี้ยเขาไม่ได้เรียกว่าถั่วดำ
อืมเขาเรียกอะไร
นะ
ข้าวเหนียวถั่วดำ
ไม่เขาเรียกว่าดำถั่ว
อืม โอ้ยังดีแต่เล่นนะ
เออ
อืม
หัวเราะแบบคุณน้อยสิ
อืมอืมสู้ๆอืม
อืมเอาให้เรียกมา
เห็นไหม
ฮะ
นี่อันนี้คือข้าวเหนียวถั่วดำนี่อร่อยอร่อยขนมเจ้านี้เพิ่นทำอร่อยเพราะว่าเพิ่นไม่หวงเครื่อง
เพิ่งขายไม่แพง
ขายไม่แพงเลยอืม
ถ้วยถ้วยหนึ่งสิบห้าบาท
อืม
เพิ่นทำส่ง
ทำส่งราคาส่งเห็นปะ ทั้งแพ็กเกจแพ็กอะไรก็โอเคได้อยู่เนี่ย วันนี้ก็โอเค ตอนใส่น้ำก้องแถ่เนี่ยนี้เราก็เก็บไว้กันเดี๋ยวมันจะหมดมันเหลืออยู่แค่นี้เด้
ก็เลยเอามาหมด
เหลืออยู่ เหลืออยู่สองอันเนี่ย ก็เลยเอามาก่อนเดี๋ยวมันจะหมดมันก็จะมีข้าวเหนียวมะม่วงนะข้าวเหนียวมะม่วงแต่ไม่เอา เห็นในนี้อยากกินก็เลยเอานี้ดีกว่า นี่ ตัวดำ ตัวล้วนๆกะทิล้วนๆเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อนเด้อวันนี้ก็ ร่างกายต้องการพักวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าร่างกายอ่อนแอ ขอพักก่อนพักก่อนโอเคไปแล้วบ๊ายบาย